Xiaomi Mi สิบสอง จ่อจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงที่ สองร้อย ล้านพิกเซลจาก Samsung และชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon แปดเก้าห้า รุ่นเปิดตัวต้นปีหน้า Samsung Galaxy Z Flip สาม เผยภาพเรนเดอร์ล่าสุดจะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอฝาพับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเมื่อกางออก กล้องหลังความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซลเป็นกล้องคู่ Body Two Tone น่าสนใจ Samsung เผยระบบ Knox Vault เน้นความปลอดภัยข้อมูลมากขึ้นนะครับ พร้อมกับอัปเกรด Security Patch นานสูงสุดถึง ห้า ปี สวัสดีครับกับมาเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ
我们在立体散热系统中创造。
ผู้ข่าวไอทีในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทาง Xiaomi นะครับที่น่าสนใจมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยทีเดียว แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ Xiaomi เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่นำเอาเซ็นเซอร์กล้องที่มีความละเอียดสูงมากขึ้นมาใช้บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi Note สิบ Series ไปจนถึง Mi สิบ Pro Mi สิบ ที Pro นะครับที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Xiaomi กำลังจะขยับมาใช้งานกล้องความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่า Xiaomi กำลังซุ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ของ Mi สิบสอง ซึ่งจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังที่มีความละเอียดสูงมากถึง สองร้อย ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์เป็นของ Sony ISOCELL ที่ยังไม่ได้ระบุการเปิดตัวณตอนนี้ และเซ็นเซอร์ในภาพดังกล่าวตัวนี้จะใช้เทคโนโลยี Pixel Binning รวม สิบหก พิกเซลเป็น หนึ่ง พิกเซลใหญ่ ทำให้ภาพที่ออกมามีความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซลสำหรับตัว Mi สิบสอง หรือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนใน codename Heart ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon ในรหัส เอส เอ็ม แปดสี่ห้าศูนย์ หรือ Snapdragon แปดเก้าศูนย์ ที่ยังไม่มีการเปิดตัวให้เราได้เห็นณตอนนี้ พร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก Adreno เจ็ดสามศูนย์ ที่มีการฝังโมเด็ม ห้าจี ไว้ในตัว ซึ่งหากพิจารณาจากข้อมูลดังกล่าวแล้ว ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ตัว Mi สิบสอง นั้นอาจจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า ปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากเจ้าตัวชิปเซ็ต Snapdragon สำหรับตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงในปี สองพันยี่สิบสอง นั้น ยังไม่มีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนในตอนนี้ ข้อมูลในข้างต้นนั้นเป็นยังไม่มีการยืนยันจากทางต้นสังกัดนะครับ ยังไงถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับมาพูดถึงตัว Samsung Galaxy Z Flip สาม กันบ้าง หลังจากที่ Samsung ได้ทำการเปิดตัว Galaxy Z Flip มาให้เราได้เห็นกันในครั้งก่อน โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ฝาหลังที่มีแผงที่มีคลาสสิกมากขึ้นนะครับ มีความล้ำในตัว โดยครั้งนี้นะครับก็ถึงคิวของ Galaxy Z Flip สาม มือถือรุ่นใหม่ให้เราได้เห็นกันสำหรับ Galaxy Z Flip สาม มีภาพเรนเดอร์หลุดออกมานะครับ โดยตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากเดิม โดยด้านหน้าจอแสดงผลนั้นจะมาพร้อมกับขอบที่บางเฉียบมากขึ้น มีการเจาะรูบริเวณกึ่งกลางนะครับของหน้าจอด้านบนเอาไว้ติดตั้งกล้องเซลฟี่ ส่วนด้านหลังนั้นจะมาพร้อมกับบอดี้ที่เป็น two-tone นะครับ พร้อมกับกล้องหลังคู่ที่มีการจัดเรียงเอาไว้ในแนวตั้ง ในส่วนของสเปคตามรายงานระบุว่า Galaxy Z Flip สาม นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลในขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเมื่อกางออก หน้าจอด้านนอกจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นิ้ว ช่วยเรื่องของการถ่ายภาพ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล และกล้องหลังคู่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ นอกจากนี้ Galaxy Z Flip สาม นั้นจะมาพร้อมกับความจุในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ในส่วนของชิปเซตนั้นจะยังไม่มีการประกาศออกมาให้เราได้ทราบนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นตัว Snapdragon เรือธง อาจจะเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ก็ได้ เหมือนกับ Galaxy Z Flip รุ่นแรกที่เขาเคยใช้กันมานะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตของ Samsung ก็น่าจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Knox นะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะครับ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทนั้นก็ยกระดับแพลตฟอร์มความปลอดภัยดังกล่าวขึ้นมาให้มากยิ่งขึ้น โดยในชื่อใหม่ของ Knox เนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Knox Wall นะครับ จะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ในซีรีส์ของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นกลุ่มแรกมาใช้ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ Samsung Knox Wall คืออะไร ทำอย่างไรบ้าง ทำงานยังไง เดิมทีแล้ว Knox นั้นขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมากอยู่แล้ว แต่ Samsung ได้มีการพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยออกมาเป็น Knox Wall อธิบายง่ายๆก็คือแพลตฟอร์มที่จะช่วยแบ่งการทำงานออกเป็น สาม ส่วนเริ่มจากหน่วยประมวลผล Knox Wall เป็นระบบช่วยย่อยควบคุม อยู่ในชิปเซตของโทรศัพท์มือถือ ทำหน้าที่ปกป้องและการเข้ารหัสส่วนตัวที่มีความละเอียดอ่อนให้กับผู้ใช้อาทิเช่น พิน รหัสผ่าน ลายนิ้วมือ รหัสบัตรเครดิตเป็นต้น จากนั้นข้อมูลในข้างต้นนั้นจะถูกส่งต่อมาที่ Storage Knox Wall ที่แยกออกมาอย่างอิสระโดยสิ้นเชิง ไม่เกี่ยวข้องกับชิปเซตและระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์ เปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่มีใครมาแตะต้องได้ สิ่งที่เป็นสะพานเชื่อมต่อมีเพียงอันเดียวก็คือโปรโตคอล Knox Wall เพียงอย่างเดียวเท่านั้น กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นการเข้ารหัสตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง ส่วนกุญแจถอดรหัสจะถูกสร้างขึ้นมาภายในระบบย่อยของ Knox Wall ลงบนฟิลที่ทำโปรแกรมได้เพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นกุญแจที่ถูกสร้างขึ้นจาก Knox Wall ของอุปกรณ์อื่น จึงไม่สามารถที่จะเข้ามายุ่งได้ ความสามารถในเรื่องของการปกป้องภัยคุกคามจากทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ Samsung ได้อธิบายว่า Knox Wall นั้นไม่ได้ป้องกันภัยคุกคามที่ฝังอยู่ในซอฟต์แวร์เพียงเท่านั้น แต่ยังปกป้องการโจมตีของฝั่งฮาร์ดแวร์ด้วย เวลาเราใช้งานเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไปเสียบนะครับ มีการผ่านเซ็นเซอร์ การจับอุณหภูมิแรงดันไฟฟ้าเลเซอร์ และระบบที่สามารถควบคุมต่างๆได้ในแผงวงจร ตัวนี้ก็สามารถที่จะป้องกันข้อมูลของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน Samsung ขยายเวลาอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับโทรศัพท์มือถือกลุ่มองค์กรนานสูงสุดถึง ห้า ปี เป็นการเพิ่มต่อความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์มือถือได้ยาวนานมาก ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบ Plus เอส ยี่สิบ Ultra Note ยี่สิบ Note ยี่สิบ Ultra Galaxy X Cover ห้า Galaxy Tab Active อุปกรณ์สำคัญขององค์กรที่อยู่นอกเหนือจากรายชื่อนี้ก็จะได้การอัปเกรดย้อนหลัง สี่ ปี ต่อไปตามปกติ ส่วนความถี่นั้นก็อยู่ที่แต่ละรุ่นในแต่ละเดือนแล้วก็ในแต่ละไตรมาสนะครับ กรณีที่ผู้ใช้ทั่วไปอย่างเรานะครับ อาจจะมีรุ่นเล็กๆ เพราะสมัยที่ Galaxy เอส เจ็ด แล้วก็ เอส แปด ที่ Samsung ขยายการอัปเกรดให้กับองค์กรนั้น อุปกรณ์วางจำหน่ายปกติดันได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่มีการยืนยันยังไงต้องรออัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในข่าวนี้ก็จะพูดถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ Samsung พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารที่ดีรีดีแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วย ส่วนคลิปสาคีนิ้วขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย